เชดเลยวะ
แล้วจะมาบ่นเลยเขาไม่
แล้วมึงมาบ่นอะไรคนเดียวเนี่ย
โยกเองอยากได้ไหนอีกเองอยากได้อะไรถ้าเขาก็เซิร์ฟเองได้เขาจะเสกของให้เองนะ
เขาไม่ได้เปิดเชดอะ
เปิดดิเปิดปะล่ะ
ขี้เกียจ
เปิดหน่อยนะ
ยัง
เปิดเลย
เปิดเลย
เพราะอันนี้กูเล่นแล้วกูมึนหัวอันแรกเลย
ฉันจะทุบบล็อกเข้ามาทำไมในเมื่อมันก็ไม่มีอะไรเลย
มันจะเข้ามาทำไม
เขาจะเล่นไม่ได้อะอยากเข้าอยากเข้าเขาไม่ยอมจนกว่าจะ
เฮ้ยนี่มัน
กูเข้าได้แล้วเนี่ย vivo เนี่ยเข้า
เข้า
Wi-Fi แล้ว
ฉันจะฆ่าแกไม่งั้นฉันจะติดหิว
วีโวบอกใครมาเสือกเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเขาติด hunger
กูเอง
อุ้ยติด hunger แล้ว
น่ากูเป็นลูกค้า vivo ไง
เองเอาติด hunger อะ
ไม่มีจะเวียนอะไรกูเนี่ย
วีโวมันเอาวีโว
เอง
vivo
งั้นเองสร้าง map เดี๋ยวเขาเข้า
เย้แป๊บหนึ่ง ต้องแบบอะไร ฮะอะไรนะคุณเป้ส่งมาเหรอ
เขาอยากเล่นเฉยถ้าเขาเล่นกันได้
เขาสร้างแมปนะแต่แป๊บนึงเค้กนิว
อีนี่ อุ้ยขอโทษอันนี้เปิดมากี่นาทีแล้วน่ะ
แล้วตั้งชื่อ 1 นาทีไงเห็นไม่เห็นอ่ะ ตั้งชื่อว่าอะไร
1 ตวินาทีฮะ โอ้โหฟวยฟวยฟวย
D Y T V
โอเค
Survival ต้องเอานี่ฮะบท hard เลยฮะ hard เลยฮะ
เราท้าทายอำนาจมืดอยู่แล้ว เขาเคยเข้านะแต่สัตว์ประหลาดไม่เยอะเลยอ่ะเขาก็เลยปรับเป็นโหมด hard แล้วโอ้
ครับขอโทษครับ
เฮ้ย call your mother เนี่ย call your mother
เราบอกอุ๊ยแม่เธอซะ
เรียกดิเรียกดิ
แม่เธอ
แม่ อยู่บ้านจะได้ยินไหมล่ะ
ยังไม่มีอ่ะ
อะไรวะ
ไม่มี
เอ็งเปิดตรงนี้ปะวะ
อ๋อจะนึงเปิดป่าวะปกติกูปิด
อยากเล่นแบบนั้นไม่ใช่ตรงเนี้ย
รู้
ใครส่งไลน์มา
กูเป้ ตรงไหนวะไม่เขียนว่าอะไร
มีอะไรติดต่อทางไลน์นะคะโทรศัพท์รับไม่ได้ยินค่ะคุณเป้คะบริการถึงกี่โมงคะ
มึง
เออมีแต่ค่ะด้วยว่ะ
เองก็ตอบไปดิ9 โมง
ค่ะ
อ๋อนี่ไงเขาก็เปิดอยู่นี่
ไม่ค่ะ
เขาเปิดนี่
บูมจะทำอะไร
เปิดทำไม
บูมก็ที่ใช่เปิด
บูมแจ้งข้อหาบุกรุกเลย แจ้งข้อหาบุกรุก อ้าวจะได้เวลาเริ่มเรียนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่จะได้แล้วแหละเหลืออีก2
ฮะ
นาที
เขาเปิดแล้ว
ด่านรหัสจำได้
เอ็งชื่ออะไร
AS Alicezazaza ไม่มีอ่ะอ๋อมีแต่ขี้เกียจ อืม
เฮรีเสรีภาพ
อ๋อแล้วไอ้มันนั่งใกล้กับเพื่อ
ฮะ
ตื้อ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 โยกนี่คือวิธีการโกงของ ฮึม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 
ไอลิจอมลวงโลก
อ๋อโกงของเสร็จละอ่ะไปดีกว่า เนี่ยตัดไม้เดียวได้ตั้งเยอะเลย เดี๋ยวบอกโกง ไม่โกง
เองรู้แล้วใช่ไหม
นี่เปิด
ฉันจะเอาดาบคา
หยกเป็นไร
ฉันจะเอาดาบคาเกะ
เอ็งจะไปหนองคายเหรอหยก
อ๋อโยกจะไปหนองคายเหรอซื้อของมาฝากด้วยนะ
เออ
เก็บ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 
โอ้ยไม่ชนะ
เก็บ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 
อีกแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วเย้ หืม
พี่
อ๋อ you build the game you want to build game teacher teacher
งั้นต่างคนต่างเล่นแล้วกันเนาะ
เออต่างคนต่างแล้วกัน teacher จะสร้างเกม
ถ้าเขาไปมานี่สไลด์โกนะ
<laughs> สไลด์ก็เพราะว่าโอ้โห because you're old
บุ้มตาย เกมอะไรวะ ตายมั้ง ไดโลนะ ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นสมาคมก้มหน้า
เออสังคมก้มหน้าฮะเขาเพิ่งลงคลิปไปเมื่อเช้าเองฮะ
เมื่อวานเขาเพิ่งไลฟ์ไปเอง
มาที่เขาลงเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรมาเลยตั้ง2 อาทิตย์ฮะฉันต้องล้างมา2 อาทิตย์ฮะ
เออเขาล้าง เฮ้ยฉันนั่งล้างเสียงตายแล้วเสียลิส
โอ้ยไม่ตาก
ไม่ด่าเขาแค่
เอ็นหน่อยเขาไม่ดูหนังพี่จำเขาแช่งจำอะไรไหมเขาไม่ได้แช่งอะบอกว่าอย่าทำป๊อปคอร์นหล่นอีกแล้วกันเสร็จแล้วอะพี่จำยืนอ้าวป๊อปคอร์นหกเลยพี่จำบอกมึงแช่งกูอีกแล้ว เพราะแต่เขาจะ perfect tense is ing ใช่ปะ perfect tense ใช่ ing ปะ ทุกคนรีบปิดโทรศัพท์เร็ว
ปิดไม่ได้ ขออีกรอบนะ
มันปิดไม่ได้อะ